เรื่องลี้ลับที่เขาบอกว่ายังไม่สามารถที่จะหาคำอธิบายได้สำหรับเรื่องของแร่ธาตุที่มีฤทธิ์คงกระพันคุณผู้ชม
เอาอีกแล้ว อื้อฮือ
พูดถึงเรื่องของเหล็กไหล
ครับ
คนก็บอกว่าอุ้ยถ้าใครมีเหล็กไหลหนังเหนียวฟันไม่เข้าอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชม
อา ใช่ๆอา
แล้วบอกเลยว่าเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่ต้องใช้วิจารณญาณนะคะ แล้วเขาบอกว่าถ้าใครที่ครอบครองเหล็กไหลเนี่ยสามารถที่จะป้องกันภัยอันตรายได้ปะก็เลยพาไปที่นี่แหละค่ะ
ครับ
ที่พิพิธภัณฑ์เหล็กไหลนะคะอยู่ที่สำนักป่าธรรมยานมุนีอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะ เป็นแห่งแรกที่มีการรวบรวมเหล็กไหลนะคะ ที่เป็นจำนวนมากนะคะ เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ แล้วก็เปิดให้คนเนี่ยเข้าชมใกล้ชิดเลยคุณผู้ชม เข้าไปเนี่ยก็จะเห็นเหล็กไหลมีหลายรูปแบบพี่แบงค์คือเขาจะมีตั้งแต่ที่เป็นเหมือนก้อนเหล็กไหลเลยอะค่ะ
ครับ อา ครับ
แล้วก็จะมีเหมือนกับเป็นทำเป็นรูปแบบต่างๆคือ
อารูปแบบลักษณะก็แตกต่างกันออกไปค่รับ
ใช แล้วคุณเก่งเนี่ยนะคะที่เป็นพี่ที่พาชมในวันนั้นเนี่ยก็เล่าถึงที่มาของพิพิธภัณฑ์เหล็กไหลแห่งนี้บอกว่าย้อนกลับไปในปี 2550 พระอาจารย์สมพร สมวโร พระอาจารย์ใหญ่แห่งสำนักป่า พระธรรมยานมุนีแสวงหามวลสารเพื่อมาสร้างวัตถุมงคลค่ะ ได้ไปพบเข้ากับผงเหล็กไหล จากนั้นก็แสวงหาจนเจอครูบาอาจารย์เนี่ยแหละค่ะ ก็จะต้องมีครูบาอาจารย์พาไปเพื่อจะไปอัญเชิญเหล็กไหลนะพี่แบงค์ไม่ใช่อยู่ๆคนธรรมดาก็จะไปได้
ครับ อา ไปอัญเชิญหรือว่าเขาเรียกไปตัดเหล็กไหลนะครับ
ถูกต้องเหล็กไหลองค์แรกที่หลวงพ่อตัดมานะคะ ก็จะเรียกว่าพญาเหล็กไหลดำ
โอ้โฮ
ซึ่งมีดที่ใช้ตัดนะคะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของพิพิธภัณฑ์คุณผู้ชมเดินไปด้านล่างเนี่ยก็
ครับ ครับ อันนี้อย่าบอกว่าทำมาจากเหล็กไหลหมดเลยนะ
เหล็กไหลทั้งหมดพี่แบงค์คือเขาก็บอกว่าสีสันที่ออกมาต่างๆเนี่ยนะคะก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของพุทธคุณเรื่องของช่วงเวลาในการสวดเพราะเขาจะต้องไปสวดเพื่อที่จะขอเหล็กไหล
โอ้โฮ ครับ ครับ อา
จากความเชื่อคือมีเทวดารักษาตามถ้ำต่างๆนะคะเหล็กไหลก็จะออกมาสีไม่เหมือนกัน
ครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของพิพิธภัณฑ์ที่เปิดให้ผู้คนเนี่ยได้เข้าไปชม ซึ่งส่วนที่ปัดได้ขึ้นไปข้างบนเนี่ยนะคะเป็นอีกชั้นหนึ่งซึ่งเป็นส่วนที่พระอาจารย์เนี่ย จำวัดนะคะท่านก็ กรุณาเปิดให้ได้ชมเหล็กไหลอันนี้นะคะก็คือพญาเหล็กไหลดำเขาจะต้องใช้มีดที่เฉพาะเพื่อมาตัดเหล็กไหลนี้เท่านั้นแล้วก็บอกว่ามีความเชื่อว่าหากเหล็กไหลไม่ถูกกับธาตุของใครมันจะระเบิดตัวเองออกมาเลย
ครับ โอ้โฮ ครับ อื้อฮือ
อานุภาพของเหล็กไหลนะคะก็จะแบ่งออกเป็น3ระดับก็คือเหล็กไหลที่มีลักษณะแวววาว
ครับ
ส่วนที่ถูกลนไฟสามารถยืดได้เป็นส่วนที่มีอิทธิฤทธิ์มากแล้วก็มีรางเหล็กไหลนะคะเป็นส่วนที่ห่อหุ้มตัวเหล็กไหลแล้วก็ขี้เหล็กไหลมีลักษณะคล้ายๆกับน้ำตาเทียนมีสีดำด้านนะคะแล้วก็แข็งสามารถทุบแตกให้ง่ายได้ง่ายเลยนะคะเกิดจากเหล็กไหลที่เคลื่อนตัวผ่านทางนั่นเองแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีเหล็กไหลสำเร็จองค์ที่ตกมาจากผ้าขาวตอนเชิญสมเด็จหลวงปู่ทวดองค์ลงบล็อกแม่พิมพ์นะคะแต่ละองค์เนี่ยก็จะไม่เหมือนกันเหมือนกับถ้าเกิดว่าปลอมเนี่ยก็จะรู้ได้เขาบอกงี้นะอันนี้เป็นสิ่งที่ทางพี่เขาให้ข้อมูลกันมานะคะแล้วก็
ครับ อา ครับ
สีเนี่ยจะเป็นสีธรรมชาติน้ำหนักของเหล็กไหลเนี่ยอาจจะถ้าเป็นของปลอมเนี่ยมันจะเบาแต่ถ้าเป็นท่าสำเร็จเนี่ยมันจะหนักแล้วก็มีน้ำหนักคือจับแล้วรู้เลย
มันจะมีความขลังเนาะเออ
ใช่ อันนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์เหล็กไหลนะคะที่เป็นส่วนหนึ่งของสำนักป่าธรรมยานมุนีอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะแล้ว
ครับ
วันนี้มีโอกาสดีมากคือปัดได้มีโอกาสได้เหล็กไหลมานี่พี่แบงค์
อืม ครับ
อันนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของเหล็กไหลที่มาจากพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ
อื
แล้ว
ม
ให้พี่แบงค์ลองจับได้ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่แบงค์จะได้อธิบายว่าเป็นยังไงเพราะว่าที่ปัดจับมันใจเย็นๆนะคะคุณผู้ชม
ได้ฮะ ครับ อ๋อฮะอันนี้เป็นที่ทางพิพิธภัณฑ์ให้มาโชว์นะฮะ
ใช่ให้ความกรุณานำมาโชว์
อันนี้ก็คือเป็นเหล็กไหลนะฮะแล้วก็จับรู้สึกว่ามันก็หนักๆนะเหมือนที่น้องปัดอาจจะบอกว่าเอ๊ะถ้าแบบว่าถ้าเป็นของจริงน้ำหนักก็จะค่อนข้าง
ใช่ ก็จะมีน้ำหนักของเขาใช่
มีน้ำหนักหน่อยแล้วก็ดูสีก็แบบ มันวาวนะฮะ
ค่ะ
สาธุอันนี้ให้ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ให้ค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่พิพิธภัณฑ์ให้มานะคะคุณผู้ชมแล้วก็บางที่เนี่ยเขาบอกว่ามันก็จะได้ไม่เหมือนกับสีดำอย่างนี้แล้วแต่สถานที่แล้วแต่แร่ธาตุ
อ๋อฮะ ครับ ครับ อาจจะสีซีดนะฮะบางที่พี่ก็เห็นเหมือนออกเป็นแก้วๆใสๆก็มีเหมือนกันนะเป็นสี
มีอ๋อมีแก้วใสเหรอพี่แบงค์เดี๋ยวนะเหมือนแอบจะมี
โอ้โหนี่มีเหรอฮะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแอบดูก่อน อันนี้พกมาให้คุณผู้ชมได้ดูอ่ะอันนี้มีแบบนี้ด้วย
<laughs> ครับ นี่แก้วใสนะครับ
อ่ะ
นี่ก็เป็นคล้ายๆลักษณะของความเชื่อนะฮะเป็นความเชื่อที่บางครั้งวิทยาศาสตร์มันก็ยังพิสูจน์ก็ยังไม่ได้นะฮะบางเรื่องนะฮะแต่นี้ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนิดหนึ่งนะฮะแต่พี่ก็มีเหมือนกันนะมีเคยไปร่วมบุญในการสร้างพระองค์ใหญ่ๆเนี่ย
ใช่เป็นความเชื่อค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ทางพระอาจารย์ก็ให้มาหนึ่งองค์เหมือนกันเขาบอกว่าเวลาเราได้เหล็กไหลมาเวลาเลี้ยงเนี่ยอันนี้ตามความเชื่อเอาไว้บนหิ้งเสร็จปุ๊บก็ต้องถวายน้ำผึ้ง
ค่ะ อ๋อ
บนว่าเหล็กไหลเนี่ยชอบทานน้ำผึ้งเราก็ไม่รู้เท็จจริงเป็นยังไงนะ
ค่ะ
ยิ่งถ้าเราสวดมนต์บ่อยๆปฏิบัติตัวดีๆอ่ะมันก็เหมือนคล้ายๆเหมือนก็จะแบบค่อยๆขยายหรือว่าโตขึ้น
แล้วเขาบอกอย่างนี้ด้วยนะพี่แบงค์เขาบอกว่ายิ่งคนที่ไม่อยากได้เหล็กไหลอะเหล็กไหลยิ่งอยากมาอยู่กับคนที่ไม่อยากได้
ครับ จริงป่ะฮะไม่อยากได้เลยเนี่ยไม่อยากได้ไม่อยากได้
เพราะว่าเขาบอกว่าเหมือนคนที่ไม่มีกิเลสนะคะคุณผู้ชมอันนี้เป็นความเชื่อนะอันนี้เป็นความเชื่อที่เขาเล่าต่อกันมาว่าถ้าเกิดเราไม่อยากครอบครองนั่นหมายความว่าเราไม่มีความโลภเหล็กไหลก็อยากจะอยู่กับคนที่เหมือนกับจิตใจดีอย่างเงี้ยพี่แบงค์
ครับ ครับ อ่า ฮะ เดี๋ยวเราจะเปิดอีกสักช่วงหนึ่งฮะเป็นช่วงคอลัมน์เหล็กไหลนะฮะ
<laughs>